เจนค่ะ เจนค่ะ หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ นุ่นค่ะ นุ่นค่ะ หนูชื่อนุ่นมากับเจนแล้วก็มากับโบ โบค่ะ โบค่ะ หนูชื่อโบมากับนุ่นแล้วก็มากับเจนลาลาลา
พวกเราไม่ใช่เจนนุ่นโบค่ะ
แต่พวกเราคือ
ตีน่าค่ะ
แอนค่ะ อัดค่ะ
พวกเรามาทำ reflection ในสัปดาห์ที่
11
ค่ะ และก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนั้นนะคะ เราก็จะต้องถ่ายรูปนะคะ แล้วก็คิดแคปชั่นนะคะ ที่คิดว่าไม่ซ้ำกับคนอื่น แล้วก็คิดว่าเด่นที่สุดค่ะ โดยแคปชั่นของแต่ละคนนะคะ บอกเลยว่าสุดยอดมากเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ทำการแบ่งกลุ่มตามราศีค่ะ โดยที่จะถามเพื่อนๆนะคะ ว่าเกิดเดือนไหนแล้วก็แบ่งตามราศีค่ะ หลังจากที่เราแบ่งตามราศีเสร็จแล้ว เราก็จะแบ่งตามธาตุค่ะ โดยแบ่งออกเป็นธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม และธาตุดินค่ะ โดยนะคะเราจะมีหัวหน้าด้วยนะคะ และหัวหน้านะคะก็จะได้รับมงกุฎอันสวยงามค่ะ
จากนั้นนะคะเราก็ให้แต่ละกลุ่มเนี่ยคิดชื่อกลุ่มอย่างสร้างสรรค์เลยค่ะ
1.
หัวข้อที่ 1 ได้ทำกิจกรรมอะไรบ้าง กิจกรรมที่ 1 นะคะ คือชื่อกิจกรรมว่ากิจกรรมอพอลโลค่ะ กิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่ปรบมือนั่นเองค่ะ โดยจะมีเลขห้ามปรบมือนะคะ ก็คือเลข 3 และเลข 7 ค่ะ หากเราปรบมือไปที่เลข 3 นะคะ ให้ปรบมือและพูดว่า SCI ค่ะ และนะคะ เกมนี้นะคะก็จะนับไปจนถึง 30 หากกลุ่มไหนนะคะ ทีมไหนเนี่ยไปถึง 30 ก่อนแล้วก็ไม่ผิดพลาดเลย กลุ่มนั้นก็เป็นฝ่ายชนะนั่นเองค่ะ กิจกรรมที่ 2 กิจกรรมอาเทอร์นาค่ะ กิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการเล่นบิงโกนั่นเองค่ะ บิงโกของเรานะคะก็จะเป็นบิงโกเกี่ยวกับความรู้สึกค่ะ โดยที่จะให้เพื่อนๆนะคะ จับคำขึ้นมานะคะ หากว่าคำนั้นนะคะ ตรงกับคำในบิงโกของเราก็ให้เรากากบาททับได้เลยค่ะ และเมื่อใครนะคะ ได้ครบตามเกมของบิงโกนะคะ ก็จะเป็นฝ่ายชนะนั่นเองค่ะ เกมนี้นะคะถือว่าสนุกมากๆเลยค่ะ เหมือนเราได้ย้อนวัยเหมือนเวลาเราไปเที่ยวงานเลยค่ะ ต่อมานะคะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับ C ค่ะ ก็คือ C Contemplation การคิดใคร่ครวญค่ะ ไปฟังเพื่อนเลยค่ะ
รู้กันเรื่องการคิดใคร่ครวญหรือว่าจิตปัญญานั่นเองค่ะแล้วก็ วันนี้เราจะเน้นเกี่ยวกับการเห็นคุณค่าในตัวเองเพื่อนๆรู้ไหมว่าการเห็นคุณค่าในตัวเองคืออะไร คืออะไรคะ การรักตัวเองการรักตัวเองใช่ไหมการที่เราแบบ
กิจกรรมที่ 3 กิจกรรมวีนัสค่ะ โดยกิจกรรมนี้นะคะ เป็นกิจกรรมพายกระซิบค่ะ โดยนะคะจะให้สมาชิกในกลุ่มนะคะ เรียงแถวนะคะ แล้วก็จะให้คนแรกนะคะ เป็นผู้รับสารค่ะ โดยที่ผู้รับสารนะคะ ก็จะได้รับคำที่มันเป็นทั้งคำแล้วก็เป็นประโยคนะคะ แล้วก็ส่งต่อกันไปค่ะ โดยคนสุดท้ายนะคะ ก็จะต้องออกมาพูดนะคะว่าสารที่ได้จากเพื่อนๆเนี่ยคือคำว่าอะไรค่ะ บอกเลยนะคะคำเนี่ยยากมากๆค่ะ กิจกรรมที่ 4 ค่ะ กิจกรรมที่ 4 นะคะ ชื่อกิจกรรมว่าเฮล่าค่ะ โดยกิจกรรมนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่ เกี่ยวกับคำชมแล้วก็คำด่าค่ะ โดยนะคะจะให้เพื่อนเพื่อนทุกคนนะคะ นั่งกันเป็นวงกลมค่ะ โดยมือข้างซ้ายนะคะ จะเป็นคำชมค่ะ แล้วก็มือข้างขวานะคะ ก็จะเป็นคำด่าค่ะ โดยเกมนี้นะคะ ให้เราส่งไปเรื่อยๆค่ะ ส่งไปเรื่อยๆ เมื่อเพลงหยุดที่ใคร คนนั้นก็ จะได้รับคำ บางคนก็จะมีทั้งคำชม บางคนก็จะมีทั้งคำด่า บางคนก็ได้แค่คำชม แล้วก็บางคนก็ได้แค่คำด่า แล้วก็ เพื่อนๆก็จะบอกว่าถ้าเราได้คำชมเนี่ย เราเลือกที่จะเก็บไว้หรือส่งต่อให้เพื่อนเพราะอะไร แล้วถ้าเราได้รับคำด่าเนี่ย เราจะส่งต่อให้เพื่อนไหมหรือเราจะเก็บไว้เพราะอะไรค่ะ ส่วนตัวรีน่านะคะรีน่าได้คำด่าค่ะรีน่าได้คำว่าเตี้ยค่ะ รีน่านะคะเลือกที่จะไม่ส่งค่ะ เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นคำด่า ถ้าหากเป็นคำด่ารีน่าจะไม่เลือกที่จะไม่พูดหรือว่าส่งต่อให้เพื่อนนั่นเองค่ะ พอรีน่าคิดว่านะคะ หากเราเนี่ยส่งคำไปบางคำมันอาจจะไม่ได้รุนแรงใช่ไหมคะ แต่ว่าเมื่อเพื่อนบางคนเนี่ยได้รับฟังไปบางทีเขาก็ บางคนก็คิดไปในทางบวก บางคนเขาก็คิดไปในทางลบ การที่เราส่งพลังลบให้กับเพื่อนเนี่ยค่ะ มันรู้สึกว่ามันเหมือนเราไปทำร้ายเขาอะค่ะ เราก็เลือกที่จะเก็บคำนั้นไว้แล้วจะไม่พูดกับเพื่อนค่ะ มันเป็นทางที่ดีที่สุดค่ะ กิจกรรมที่ 5 Don't judge the book by the cover กิจกรรมนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่บอกว่าอย่าตัดสินหนังสือที่หน้าปกค่ะ โดยกิจกรรมนี้นะคะ ก็จะให้นะคะให้เพื่อนๆเนี่ยดูภาพนะคะ โดยที่เพื่อนจะมีโพสต์อิทให้2สีนะคะ ก็คือ สีชมพูกับสีส้มนะคะ โดยสีชมพูนะคะ ให้เขียนถึงความรู้สึก แล้วก็สีส้มนะคะ ให้เขียนว่า เราเห็นอะไรบ้างในภาพนะคะ ก็เพื่อนๆก็ได้ทำกันนะคะ ก็จากที่เพื่อนๆออกมาพูดนะคะ ก็เหมือนว่าแต่ละคนนี้นะคะ ก็จะเห็นภาพที่มันมุมที่ต่างๆกันนะคะ บางคนก็เห็นได้เยอะ บางคนก็เห็นน้อยค่ะ ก็มันแล้วแต่มุมมองของคนนะคะ แล้วก็ในส่วนของความรู้สึกค่ะ บางคนก็รู้สึกว่าโอ้มันสดชื่นสบาย แต่บางคนบอกว่ามันหงุดหงิดค่ะ มันไม่เรียบง่าย อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับกิจกรรมที่เกี่ยวกับการมองที่แตกต่างกัน แล้วก็ การที่เราจะไปตัดสินใครสักคนหนึ่งก็อย่าไปตัดสินเพียงเพราะว่า เราเห็นแค่ภายนอก หรือมองว่าผู้อื่นเนี่ยผิดนะคะ เพราะว่าแต่ละคนนะคะก็จะมีความคิดที่แตกต่างกัน มุมมองที่แตกต่างกันค่ะ ต่อมานะคะดูคลิปวิดีโอที่ชื่อว่า Com Museum ค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นผู้ชายสองคนที่รอรถนะคะ แล้วอยู่ๆนะคะ รถน่ะก็ได้ผ่านมาค่ะ โดยในรถนะคะก็ไม่มีใครเลยค่ะ พวกเขาเนี่ยนะคะบอกว่าพระเจ้าส่งมาให้เขาแน่นอนค่ะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ไม่ใช่เลยค่ะ มันเป็นมาจากการเกิดอุบัติเหตุค่ะ โดยที่มีรถขนส่งรถนะคะคันแล้วก็มันเกิดอุบัติเหตุทำให้รถเนี่ยมันได้ไหลลงมาค่ะ โดยความที่แบบมันอยู่ที่สูงใช่ไหมคะ มันก็มีแรง แล้วก็มาจอดที่หยุดที่เขาพอดีทำให้เขาคิดว่าพระเจ้าส่งมาให้เขานั่นเองค่ะ แต่ที่จริงนะคะไม่ใช่เลยค่ะ กิจกรรมที่ 6 ค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ จะให้สมาชิกภายในกลุ่มนะคะ คิดชื่อกลุ่ม คิดสโลแกน แล้วก็คิดท่าประจำค่ะ กิจกรรมที่ 7 กิจกรรมชื่อว่า h e w i s ค่ะ โดยกิจกรรมนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่เรียงคำค่ะ โดยเพื่อนๆนะคะ ก็จะให้คำที่สุ่มๆกันมาค่ะ ก็ประมาณ 10 กว่าใบนะคะ โดยเนี่ยให้สมาชิกภายในกลุ่มนะคะ เอาคำนี้นะคะ มาเรียงให้เป็นประโยคค่ะ โดยที่มีทั้งคำสรรพนามคำนามและคำกริยาปะปนกันอยู่นะคะ ให้เราเนี่ยเรียงเป็นประโยคให้สมบูรณ์และให้ได้มากที่สุดค่ะ หากกลุ่มไหนเรียงได้ดีที่สุดนะคะ ก็จะเป็นฝ่ายชนะค่ะ กิจกรรมที่ 8 ชื่อกิจกรรมว่า Demeter ค่ะ โดยกิจกรรมนี้นะคะจะให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ แสดงความรู้สึกแล้วก็บอกว่าได้เรียนรู้อะไรบ้างค่ะ ไปดูกันนะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยได้เรียนรู้หรือแสดงความรู้สึกอะไรกันบ้าง และกิจกรรมที่ 9 ค่ะ กิจกรรมสุดท้ายนะคะ เป็นกิจกรรมชื่อกิจกรรมว่า Artemis นะคะ โดยกิจกรรมนี้นะคะ ก็จะให้เพื่อนๆนะคะ ทุกคนเลยนะคะ ไปตอบคำถามค่ะ เป็นการตอบคำถามเกี่ยวกับว่ากิจกรรมนี้ประมาณนี้เป็นชื่อของกิจกรรมอะไร หรือชื่อกิจกรรมนี้เป็นการคิดยังไง หรือว่าเราได้อะไรจากตรงนี้เป็นกิจกรรมของอะไรประมาณนี้ค่ะ
2.
หัวข้อที่ 2 ได้เรียนรู้อะไรจากกิจกรรมนะคะ จะได้ในหัวข้อ Contemplative Education ค่ะ การเรียนรู้นะคะด้วยใจอย่างใคร่ครวญจิตตปัญญาศึกษา เพื่อการเห็นคุณค่าในตนเองค่ะ การรู้จักรักและเห็นคุณค่าตนเอง รู้ถึงจุดเด่น ข้อจำกัด ความสามารถ ความถนัดค่ะทำให้เกิดความมั่นใจในตนเองค่ะ การเห็นอกเห็นใจผู้อื่น และการให้เกียรติเคารพสิทธิตนเองและผู้อื่นค่ะ ค่ะ กิจกรรมที่เกี่ยวข้องในหัวข้อนี้นะคะ ก็จะมีกิจกรรม Don't Judge the Book by the Cover ค่ะ และกิจกรรมเฮราคำชมคำด่านั่นเองค่ะ ค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะก็คือ creativity ค่ะ ความคิดสร้างสรรค์นั่นเองค่ะ โดยหัวข้อนี้เนี่ยก็จะมีกิจกรรมในการคิดชื่อกลุ่ม คิดท่าทางประจำกลุ่ม กิจกรรมการเรียงคำเฮริสและก็กิจกรรม Don't Judge the Book by the Cover ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือ communication การรับสารอย่างมีสตินะคะ และรับสารมาเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจด้วยนะคะว่าสิ่งที่เขาส่งมาเนี่ยมันหมายความว่าอะไรค่ะ โดยกิจกรรมนะคะก็จะมีกิจกรรมวีนัสพายกระซิบ กิจกรรมเฮริสเรียงคำและกิจกรรมเฮรานะคะคำชมคำด่าค่ะ ค่ะหัวข้อต่อไปนะคะก็คือ collaboration นะคะก็คือการทำงานเป็นทีม การที่เราเนี่ยมีสมาชิกที่ดีและมีความเป็นผู้นำนะคะ ก็จะทำให้เกิดความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นค่ะ โดยกิจกรรมเนี่ยก็จะมีกิจกรรมวีนัสพายกระซิบค่ะและกิจกรรมเฮริสเรียงคำค่ะ
3,
หัวข้อที่ 3 เห็นด้วยกับกิจกรรมหรือไม่สำหรับตัวฮัทนะคะ เห็นด้วยกับกิจกรรมที่เพื่อนจัดให้ทั้งหมดเลยค่ะ เพราะสอดคล้องกับเนื้อหา และได้เรียนรู้ทั้ง 5C เลยค่ะ
4,
หัวข้อที่ 4.1 รู้สึกอย่างไรนะคะสำหรับตัวฮัทชอบกิจกรรมที่เพื่อนจัดให้ทุกกิจกรรมเลยค่ะ สนุกกับกิจกรรมมากๆเลยค่ะ ไม่เบื่อ เพราะมีกิจกรรมที่หลากหลาย มีความสุขมากๆเลยค่ะ
ค่ะรู้สึกตื่นเต้นและประทับใจกับทุกๆกิจกรรมเลยค่ะเพราะทุกๆกิจกรรมนะคะ จะมีความแปลกใหม่และสนุกสนานค่ะ และอีกอย่างนะคะจะพร้อมสอดแทรกไปด้วยสาระความรู้ค่ะ
รู้สึกอย่างไร โดยภาพรวมนะคะดีน่ารู้สึกว่าสนุกมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆนะคะจัดกิจกรรมได้สนุกมากๆเลยค่ะ โดยกิจกรรมเพื่อนๆแต่ละอย่างนะคะ ก็จะมีทั้งที่แบบเป็นเกมที่เราไม่เคยเล่น หรือว่าเป็นเกมที่แบบอุ้ยมันดีกว่าที่เคยเล่นมาค่ะ แล้วก็กิจกรรมของเพื่อนๆก็ได้สอดแทรกทั้งให้เราได้ มีความรู้แล้วก็มีการคิดวางแผน แล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นต่างๆ ด้วยค่ะ
หัวข้อที่ 4.2 ความประทับใจนั่นเองค่ะ ความประทับใจของพัดนะคะก็คือประทับใจในเพื่อนที่จัดกิจกรรม เพราะกิจกรรมบางช่วงของเพื่อนนะคะ มีจังหวะที่เงียบบ้าง แต่เพื่อนก็มีเสียงเพลงเข้ามาแทรก เป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะ
ความรู้สึกประทับใจนะคะ ประทับใจในการจัดห้องเรียนในทีมมูเตลูของเพื่อนๆค่ะ และก็ประทับใจในทุกๆกิจกรรมเลยค่ะเพราะสนุกมากเลยค่ะ
ความประทับใจของรีน่านะคะรีน่าประทับใจในตัวเพื่อนๆทุกคนค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆนะคะ ให้ความร่วมมือกับเพื่อนเป็นอย่างดีค่ะ จากคนที่แบบเราคิดว่าเขาอ่ะไม่ค่อยช่วยเหลือค่ะ แต่พอได้มาทำงานกลุ่มร่วมกันนะคะ ได้มาอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาก็ทำอย่างเต็มที่ค่ะ แล้วก็แบบพร้อมที่จะสนุกแล้วก็เฮฮาไปกับเราจากคนที่ไม่ค่อยมาหัวเราะกับเรา ก็ได้เห็นมุมมองของเขาค่ะ รู้สึกประทับใจมากค่ะ กิจกรรมที่ชอบน้อยที่สุดเหรอคะสำหรับตัวรีน่านะคะไม่มีเลยค่ะ เพราะว่าแต่ละกิจกรรมที่เพื่อนๆทำมานะคะ เป็นกิจกรรมที่สนุกมากๆค่ะ เป็นกิจกรรมที่ทั้งใหม่และดีกว่าเดิมค่ะ มันทำให้รีน่ารู้สึกว่าชอบไปทุกกิจกรรมเลยค่ะ
5.
ในหัวข้อที่ 5 นะคะ ก็คือสิ่งที่อยากเห็นหรือสิ่งที่อยากทำนะคะ ตัวรีน่านะคะรู้สึกว่าสิ่งที่อยากเห็นอยากทำนะยังไม่มีค่ะ เพราะว่าวันนั้นนะคะ เพื่อนๆก็ได้ทำให้รีน่าเนี่ยเห็นได้หลายมุมมองค่ะ ก็รู้สึกว่ามันก็ได้ทำอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้วค่ะ
6.
หัวข้อที่ 6 การประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เรา3คนนะคะ จะนำความรู้เรื่องการสื่อสารและการรับสารอย่างมีสติ เพื่อให้เกิดความเข้าใจไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ
7.
หัวข้อที่ 7 นำมาประยุกต์นะคะในการจัดห้องเรียนนะคะให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยการจัดห้องเรียนเนี่ยให้มีความแปลกใหม่ค่ะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยเกิดความรู้สึกอยากที่จะเรียนมากยิ่งขึ้นค่ะ และการนำกิจกรรมที่ทั้งสนุกและมีความตื่นเต้นที่นักเรียนไม่เคยทำนะคะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยเกิดการที่อยากจะเรียนรู้อยากที่จะทำนะคะ และพร้อมที่จะนำกิจกรรมนั้นเนี่ยสอดแทรกไปด้วยสาระความรู้ด้วยค่ะ
8.
ที่ 8 เนื้อหาที่อยากเรียนเพิ่มเติมใช่ไหมคะ ในหัวข้อนี้เนี่ยไม่มีเนื้อหาที่อยากเรียนเพิ่มเติมเลยค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยได้ทำไว้ดีมากเลยค่ะ โดยกิจกรรมเนื้อหาความรู้นะคะ คือเพื่อนๆได้สอดแทรกลงไปครบหมดแล้วค่ะ
9.
นะคะก็คือการทำงานเป็นทีมค่ะ การช่วยกันคิด ช่วยกันทำค่ะ และก็รับฟังซึ่งกันและกันค่ะ
10.
หัวข้อที่ 10 จุดด้อยนะคะสำหรับพวกเรา3คนไม่มีจุดด้อยหรือปัญหาอะไรเลยค่ะ
การจัดกลุ่มตามราศีค่ะ โดยที่จะถามเพื่อนๆนะคะว่าเกิดเดือนอะไรแล้วก็แบ่งตามราศีค่ะ หลังจากที่เราแบ่งตามราศีเสร็จแล้วเราก็จะแบ่งตามธาตุค่ะ โดยแบ่งออกเป็นธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมและธาตุดินค่ะ โดยนะคะเราจะมีหัวหน้าด้วยนะคะ โดยหัวหน้านะคะก็จะได้รับการสอนค่ะ